ความเดิมตอนที่แล้วนะคะผมได้ทำการเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกับคนดูใน Diamond Village นะคะเป็นวันที่ 11 จนถึงวันที่ 20 นะครับสำหรับคลิปนี้นะคะผมก็จะมาเล่นเหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นวันที่ 21 ถึงวันที่ 30 นั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยฮะ เปิดมาวันที่ 21 นะคะผมก็ทำการคราฟชุดเกราะเพชรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ทำการไป enchant เนาะ โอเคฮะขอ lapis หน่อยเนาะเพราะว่าเราจะต้องใช้ lapis ในการ enchant ชุดเกราะของเรานั่นเองฮะ มาเวล มาฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะฮะ โอเค Respiration กับ Fire Protection นะฮะ มา ได้อะไรบ้างเอ่ย Unbreaking 3โอเค รองเท้าเหรอฮะ Depth Strider งั้นเอาเป็นรองเท้าก่อนแล้วกันเนาะนะครับ มาได้เลย โอเคดีอยู่นะฮะ Protection 4 เนี่ย ส่วนเกาะละฮะ เสื้อเป็น Projectile แล้วฮะ กันกระสุนใช่ไหมกันลูกธนู ขอบคุณฮะได้แต่ Protection อ่ะเอาออก แล้ววันนี้ผมก็เป็นอะไรไม่รู้ฮะผมก็ ว่ายน้ำอยู่ในบ่อทั้งวันเลยฮะไม่ทำอะไรเลย <laughs> งง วันที่ 22 นะคะผมก็ทำการมา ลากซอมบี้วิลเลเจอร์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาซอมบี้วิลเลเจอร์เนี่ยมารักษาให้เป็น NPC นั่นเองนะครับคือ ผมลอง เดินหาหมู่บ้านแถวนี้แล้วนะครับแต่มันก็ไม่มีนะคะผมก็เลยคิดว่า จะ รักษาเอานะครับแล้วก็จะไปทำยานะครับ มันก็มีวิธีรักษาอยู่นะครับ โอเคตัวแรกเสร็จแล้วก็มาลากตัวที่2เพิ่มเลยนะคะเพราะว่าเราจะรักษา2ตัวนะครับแล้วก็ให้มันเป็น NPC ทั้ง2ตัวแล้วก็ให้มันมาผสมพันธุ์กันนะครับ โอเค มาฮะ เอาไปไหนละ ฮัลโหลอ๋ออยู่นี่นะครับ มา เข้าไปเลยเดี๋ยวเอาไว้ในเรือก่อนนะครับ เข้ายังโอเคเรียบร้อย อ่ะวันนี้ฮะเราเอาซอมบี้วิลเลเจอร์ไม่ได้ต้องการซอมบี้ธรรมดาโอเคนะ วันที่ 23 นะคะผมก็พาน้องๆเนี่ยนะคะไปบุก Nether Fortress นะครับเพื่อที่จะไปตามหาแท่ง Blaze หรือว่าแท่งไฟนั่นแหละนะครับแล้วก็จะ ไปตามหา Nether Wart นะครับเพื่อจะเอามาปรุงยานั่นเองนะครับ ก็ได้มาครั้งนี้ก็ได้หัว Wither ด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่แบบ โชคดีเหมือนกันนะขนาดยังไม่มี looting 3นั่นเนี่ย โอเค ก็ใช้เวลาทั้งวันเลยนะครับในการตามหา Nether Wart แต่ก็ไม่เจอเนาะนะครับ สุดท้ายก็ต้องกลับบ้าน นะฮะ วันที่ 24 นะคะผมกับน้องๆก็เลยตัดสินใจจะทำการย้ายประตู Nether จากบริเวณด้านล่างขึ้นมาด้านบนนั่นเองนะครับ คิดว่าในอนาคตจะทำ Nether Highway เนาะจะได้เดินทางใน Nether ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับก็เลยคิดว่าจะไปหาหมู่บ้านจุดที่ใกล้ที่สุด ขนาดใกล้แบบก็ยังแบบห่างเป็นพันกว่าบล็อกอะทุกคนก็เลยคิดว่า เดินทางใน Nether เอาดีกว่านะครับ ก็เลยคำนวณพิกัดนะครับ แล้วก็ ทำการสร้างประตู Nether อย่างที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับ โอเค ก็จะทำการวางประตู Nether ตรงนี้นะครับ อันนี้ได้คำนวณมาแล้วนะครับ จึบ โอเค ก็วางไปเลยนะครับ จึบ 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 เราค่อยมาตกแต่งทีหลังละกันนะครับ <laughs> เอาเป็นแบบนี้ไปก่อนเนาะ อ่ะ เข้าไปเลยฮะ โอเค ขยายนิดนึง ไปกันเลยฮะ วันที่ 25 นะครับ เราก็มาถึงหมู่บ้านเนาะ แล้วเราก็ทำการเอา NPC มาสัก 2 ตัวนะคะ เพื่อที่จะเอา NPC เนี่ยไปเลี้ยงที่บ้านแล้วก็ผสมพันธุ์ที่บ้านนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้กำลังใช้แรงงานน้องๆอยู่นะครับ <laughs> ก็นิดนึงน่ะนะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าไม่ช่วยก็ต่อให้เขาก็ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะ โอเค โอเค มา จึ๊บ ลงมาเลยฮะ เอาติดติดติด อ่ะขุดออก โอเค อู้ ร้อนแรงฮะ มาเลยฮะ โอเค แล้วก็ช่วยเขาบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะ กินแรงเขาอย่างเดียวนะครับ ผมก็ <sighs> ก็ใช้เวลาทั้งวันเลยนะครับ ในการเคลื่อนย้าย NPC เนาะ ก็นี่แหละฮะ ก็ค่อยๆใช้เรือพายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาเชือกมาด้วยเนาะ โอเค ขอบคุณที่วางน้ำให้นะฮะ แงนแงนแงน แล้วก็ชาเหมือนเดิมฮะ วันที่ 26 นะคะ ผมก็ทำการมาล่า NPC เพิ่มอีก1ตัวนะคะ เพราะว่า NPC ทั้งหมู่บ้านนะตอนแรกมันมีอยู่3ตัวนะครับ แล้วทีเนี้ย เหมือนจะมีน้องคนนึงทำตายนะครับ แล้วก็เหลืออีก2ตัวนะคะ พอถึงบ้านแล้วเนี่ย พอล่าถึงบ้านนะครับ ถึง2ตัวแล้ว ผมก็หลงตีมันฆ่าตายไปอีกตัวหนึ่งนะครับ สรุปก็ ต้องออกมาตามล่าหาหมู่บ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลัง <laughs> ล่า NPC ตัวที่2อยู่นะครับ แต่น้องบอกให้อัดนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นถึงความทรมานในการ ขนย้าย NPC นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นกดไลค์ให้ด้วยฮะ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการขนย้าย NPC มาครบ 2 ตัวแล้วนะครับ ก็อยู่ในนี้เนาะ ก็ค่อนข้างใช้เวลานานเลยนะครับ ก็โอ้ย สวัสดีฮะ อะไรเอ่ย อ๋อ ขอบคุณฮะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อที่จะสร้างฟาร์ม NPC นั่นเองนะครับ เพื่อจะได้เอา NPC ไปทำฟาร์มเหล็ก หรือไม่ก็ อะไรนะ ซื้อของกับ NPC นะครับ แลกสมุด Enchant นั่นเองเนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอทำการ ขยายพื้นที่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ วันที่ 27 นะคะ ผมก็ทำการคราฟไม้นะคะ เพื่อที่จะมาสร้างเป็นกำแพง เพื่อที่จะล้อม NPC เอาไว้ไม่ให้มีพวกซอมบี้อะไรเข้ามาได้นะครับ ก็กำแพงก็เอาสูงสัก 3 บล็อกนะครับ 2 บล็อกอันนี้ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะครับ เอาสัก 3 บล็อกเลยแล้วกันเนาะนะครับ โอเค ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคฮะ มา โอ้ สูงไป สูงไป เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งภายหลังนะครับ อันนี้เอาแบบใช้ชั่วคราวไปก่อนเนาะ โอเคฮะ เมื่อเราล้อมรั้วเสร็จแล้ว เราก็ทำการปลดปล่อย NPC เลยครับผม เดี๋ยวเราจะได้ทำการวางเตียง แล้วก็จะมาให้อาหารมันเพื่อให้มันผสมพันธุ์นั่นเองนะครับ โอเค ทุบทุบทุบ ออกไปเลยฮะ เดี๋ยววางเตียงให้มันด้วยนะครับ ให้มันเซฟเนาะ ทำไมมันมีเตียงเดียวล่ะ โอ้ นี่ไงขึ้นออร่าแล้ว จากนั้นนะคะ ผมก็เลยทำการให้น้องเนี่ยไปคราฟเตียงมานะครับ เดี๋ยวจะได้ให้มันแบบผสมพันธุ์ได้นะครับ โอเคฮะ จากนั้นนะคะ ผมก็ได้ทำการไปเอาขนมปังมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ NPC เนาะ มา โอ้ จะค่ำไหมเหรอ มาตื่นมาเอาของก่อน อ่ะ เอาไปฮะ โอเค รีบนอนเชียวนะ วันที่ 28 นะคะ ผมได้ทำการ มาคาบขนมปังเพิ่มเติมนะครับ จะให้ NPC เนาะนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ NPC มันก็ พอที่จะ แบบ ผสมพันธุ์เพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ โอเค ลูกก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ มา เดี๋ยววันนี้นะคะ ผมจะมาตามหา Enchant ดีๆ ไว้สักเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเป้าหมายในวันนี้ก็คือ Mending นั่นเอง ซึ่งผมได้ทำการคราฟ Lectern นะครับ เพื่อที่จะให้มันเปลี่ยนอาชีพมาเป็น Librarian นะครับ มันจะได้ขายสมุด Enchant ให้เรานะครับ โอเค อีไม่เอานะครับ ก็เราก็ต้องทุบวางทุบวางไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันแบบ มี Enchant ที่เราต้องการนะครับ โอเค รอบนี้ขายอะไร เจ็บ Frost Walker โอ้ย <laughs> เอาตอนนี้เลยเหรอฮะ จัดไป จากนั้นนะคะผมก็ได้ทำการเจอ Enchant ที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็คือ Mending นั่นเองเนาะ ก็เป็นราคา 14 Emerald ก็ถือว่าน้อยนะครับ ดีเลย จากนั้นนะครับก็มีน้องคนหนึ่งมาให้ Ancient Debris นะครับ ก็ขอบคุณน้องนะฮะ ผมก็มี Netherite Ingot ก้อนหนึ่งแหละนะครับ ก็น่าจะเป็นน้องคนตะกี้นี่แหละนะครับ ให้ผมเนาะ มาฮะ เดี๋ยวผมจะเอาอันที่น้องให้ไปเผาเลยแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็ผมก็ทำการมาคราฟกระดาษนะคะ เพื่อที่จะไปแลกกับ NPC นั่นเองนะคะ จะได้เอา Emerald มาแลก Mending เนาะ มาฮะ แลกเลย โอเค Mending 1 นะครับ มันต้องใช้ 14 Emerald นะครับ โอเค ได้แล้ว มา จึ๊บ เดี๋ยว <laughs> Mending 30 โอ้โห ถ้าใครฉลาดก็ นะฮะ ควรจะแลก 14 Emerald นะครับ เมื่อแลกมาแล้วนะคะ ผมก็เลยทำการเลือกเป็นรองเท้านะคะ เพื่อเอามาตีกับ Mending เนาะ เพราะว่ารองเท้ามัน เขาเรียกว่าอะไร Enchant ดีสุดแล้วนะครับ อย่าให้มันพังเลยเนาะ ก็เวลาเราได้เลเวลเนี่ย มันก็จะมาซ่อมรองเท้าให้เรานั่นเองนะครับ ทุกคนอะไรนี่ <laughs> ทำไม ABC มานอนอยู่บนพื้นฮะ สงสัยบนเตียงมันคงจะแข็งเกินไปละมั้งฮะ โอเค ไปนอนดีๆฮะ อะไรนี่ <laughs> แสดงว่าคนนี้นอนดุนะครับ นอนพาดหัวเพื่อนเลยนะครับ เอาอะไรนี่ โอเค เอาไปนอนซ้อนกับเพื่อนอีก ขอบคุณฮะ โอเค วันที่ 29 นะคะ ผมก็ทำการมาเก็บขนแกะนะคะ เพื่อที่จะเอาขนแกะไปครับเตียงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเตียงไประเบิดใน Nether เพื่อที่จะไปหาแร่ Ancient Debris นะครับ โอเค มาฮะ ก็ได้ทำการรวบรวมมาแต่ตอนต้นเกมนี่แหละนะครับ เนาะ แล้วก็ส่วน Enchant Apple นะคะ อาจจะมีคนสงสัยเนาะว่าเอามาจากไหนนะคะ ก็เอามาจาก Iron Mineshaft นะครับ เนาะ โอเคฮะ ก็หลังจากที่เราได้ทำการไปเก็บขนแกะมา แล้วก็ผมก็ได้ลงมาใน Nether เลยนะครับ นี่เราก็ได้เจอ Ancient Debris ของเราชิ้นแรกนะครับ ที่เราหาเองเนาะ ที่เหลือก็คือน้องๆเขาให้นะครับ คือแบบสบายมากๆ ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ โอเค ก้อนแรกของเราฮะ จึ๊บ เรียบร้อย และผมก็ใช้เวลาทั้งวันเลยนะครับ ในการตามหา Ancient Debris นะครับ โอเค อ้าว เจอแถมอีกอันหนึ่งฮะ ก็ขุดเลยเนาะ จึ๊บ อ่ะ อีกอันหนึ่งฮะ โอเค กลับขึ้นมานะคะ ผมก็ได้ Ancient Debris มาทั้งหมด 11 ก้อนนะคะ ผมก็เลยทำการเผาเลยเนาะ แล้วก็จะเอาทองมาด้วยเพื่อไปรวมกับ Netherite Scrap นั่นเองนะครับ มา อันที่1 โอเค เรียบร้อย มา อันนี้ได้4แล้วนะครับ เอามาเลย แล้วก็ครับ จึ๊บ อันนี้เผาเสร็จนะครับ แล้วก็มาครับต่อ จึ๊บ เสร็จอีกนะครับ แล้วก็มาคราฟอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคฮะ หลังจากนั้นนะคะ ผมก็เลยทำการมาตีนะครับ เข้ากับชุดเกราะของเราที่มี mending นะครับ โอเค ส่วนที่เหลือก็อาจจะยังไม่ตีละมั้งฮะ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค รองเท้าแล้วก็มี mending นะครับ ตีเข้าไปเลย โอเค เสื้อกับรองเท้าเป็น enchant ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะฮะ ส่วนกางเกงแล้วก็ <laughs> วันที่ 30 นะคะ ผมก็เลยทำการมา enchant ให้กับกางเกงของเรานะครับ โอเค มา จึ๊บ ได้แต่ blast protection นะครับ ไม่เอา ไม่เอา จึ๊บ เอาเลเวลขึ้นมาฮะ แล้วก็รอดูซิว่ามันจะได้ โอเค ไม่เอาฮะ <laughs> สุดท้ายนะคะ ผมก็ได้ทำการเอาชุดเกราะนะครับ ทั้งหมวกแล้วก็กางเกงเนี่ย มาตีเข้ากับ Netherite Ingot เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ไป enchant เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะนะครับ โอเค ซึ่งมันก็เลยทำให้วันนี้นะคะ เป็นวันที่ผม full Netherite นั่นเองเนาะ โอเคฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ วันที่ 31 ถึงวันที่ 40 จะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในภายภาคหน้าฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย